กราบทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปืบคนหากินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวปืบคนหากินพาพี่น้องเข้าป่าเข้าสวนเลาะห้วยพี่น้องเอ้ย หาใส่มองหาอยู่หากิน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิได้กินบ่สิมานบ่พี่น้อง มื้อนี้มาสองคนกับบ่ร้อยเพิ่น เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าป่าเข้าสวนนำกันมื้อนี้ โอ้มะกอกเลยเนาะ มะกอกป่ามะกอกป่าทุกคนนะ นี่มะกอกป่าทุกคน มะกอกป่า ขันก็กินกับปลาก็แซ่บกันมึงลองกินบ้าง อืม คักลายนี่ เป็นมะกอก มึงบ่ปืนสิเก็บไว้สองสามหมากนะ เก็บใส่ถุงไว้สบายครับ ยันจะหน่อยมีปลาจะหน่อย นี่ อาวุธหลักของเราก็คือมองเนาะ มื้อนี้พาพี่น้อง เข้าป่า เลาะห้วยพี่น้องเลยใส่มอง สเก็บมะกอกกันเด้อทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนมะกอก โอ้มะกอกลายดิพวกใหญ่ นี่พี่น้องเข้าป่าระวังดอกนี้เด้อพี่น้อง ดอกนี้มันสิคันเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าดอกอาเรยเนาะอาเรยเด้อทุกคนเด้อ ไทยเขาเอิ้นว่าจังนี่มามุยบ่ คือสิแม่นมามุยนี่แหละ ถ้าถึกนี่ คันหมดมือเลยพี่น้องคันเข้าป่านี่บ่ระวังดอกตัวนี้ ไปพี่น้องตามหลังบ่ลอยเพิ่นจะได้บ่ทัน ย่างเลาะป่า โอ้ น้ำน้ำน้ำ โอ้ย น้ำวายทุกคนนะ ไปทุกคน เข้าป่าสองคนมานี่ บ่มีหยัง มีแต่มอง มีแต่มองใส่ป่าทุกคน โอ้หอนห้วยเลยทุกคนนะ เออหอนห้วยเลยทุกคน ป่าต้นไม้งามดีทุกคนนะ โอ้ ใส่กลับหนูคือสกัก โอ้ต้นไม้งามดีทุกคน ใส่กลับหนูนี่คือสกักแถวนี้ บ่ลอยเพิ่นจะไปทางใดเลย อ่าทุกคน ป่าทุกคนยังไปได้สักพักหนึงครับว่าเจอต้นมะเดื่อป่าทุกคน ต้นมะเดื่อป่าทุกคนนะ สุกแล้วทุกคน โอ้เต็มต้นเลยทุกคน ลิงมักขนาดได้นี่ลิงพวกบางพวกอะไร พวกหนูวายมักขนาด ต้นมะเดื่อป่าทุกคน โอ้ มีหอยหนูหนูวายคือจะเป็นหนูวายแหละที่มักกินนี่นะ ก็หอก เบิ่งเดียวบ่าวปืบจะเอาหมากหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ บ่าวปืบจะเอาหมากหนึ่ง กิน ช่วยกินจักหน่อยนี่ นี่หมากตัวนี้ทุกคน โอ้ตัวนี้สุกแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้เน่าแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวบ่าวปืบเอาหมากตัวดิบนี่เด้อ บ่าวปืบเอาหมากตัวนี้ ตัวนี้ดิบนี่ โอ้ตัวนี้ก็ นอนกินหมดแล้วทุกคนนะ หมากเดือป่าทุกคน เสียดายไปทุกคน บ่ลอยเพิ่นใส่แล้วแต่เมื่อกี้นี้ บ่มีปลาทุกคนใส่มงลุมนี่บ่มีปลาเดี๋ยวสิย้ายไปใส่หมองใหม่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิย้ายไปใส่หมองใหม่ตามหลังบ่ลอยเพิ่น บ่ลอยเพิ่นเป็นคนใส่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาเบิ่งบ่ลอยเพิ่นใส่ก่อน ไปพี่น้อง ย้ายหมองใหม่ เดินทางเข้าขึ้นภู ขึ้นภูลงห้วย ใส่แล้วมองบ่มีปลาทุกคนนะ ไปทุกคนย้ายหมองใหม่ทุกคน เดี๋ยวเฮาทาบ่ลอยเพิ่นกำลังใส่มองเนาะ เบิ่งกันว่าสิมีปลาหรือบ่เนาะ โอ้ลมเย็นอีหลีเด้ ใส่ตามห้วยในป่าทุกคนเลยเป็นป่าดงแต่ว่ามีห้วยน้ำ เข้าป่าใหญ่แต่ว่ามีห้วย ห่างไกลจากตัวเมืองหลายเติบเลยทุกคนเลยขี่รถมาเพื่อเชียงวัด มาส่งคนกับบ่อลอยวันนี้บ่อลอยเพิ่นกำลังใส่มอง สิได้ปลาอยู่บ่ ปลาก็บ่มีปานใดยามนี้ทุกคนเลย เฮาปัดใส่มอง บางคนเขาก็บ่ใส่มอง เขาก็ หาซอดเอา บัดเฮาเป็นคนใส่มองก็เลยบ่ได้ปลาเนาะทุกคนเนาะ นั่งท่าบ่ลอยเพิ่นใส่มองก่อน เบิ่งกันว่าสิมาหรือบ่คุณบ่ลอยเพิ่นใส่มองทุกคน ทุกคน บ่ลอยเพิ่นใส่มอง เฮาเป็นกรรมการเนาะ เฮาเป็นกรรมการท่าเพิ่นใส่มอง เดี๋ยวให้บ่บ่ลอยเพิ่นลงน้ำก่อนจักหน่อยบ่ปื้มสิลงน้ำตำลังทุกคนเลย มาสองคนมื้อนี้ เที่ยวป่า หาอยู่หากิน ใส่หมองบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่แนวกินมื้อนี้ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้นะ ย่างขึ้นภูทุกคนเลย ฮอดตาดแล้ว ย่างขึ้นภู ยันหมื่นเด้อทุกคนเลย โอ้ขึ้นภูทุกคน เดี๋ยวตาดทุกคน เออน้ำตกทุกคน น้ำบ่ เห็นน้ำตกทุกคน ไปทุกคนย่างขึ้นภูต่อ เดี๋ยวนี้บ่ปืบก็บ่ลอยก็ย้ายจุดไปเรื่อยๆเนาะ ทุกคนเนาะ ใส่ซองสามบอนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาจักโตพี่น้องจักเป็นหยังยามนี้ คือว่าแล้วเฮาก็บ่บ่ลอยใส่มองเนาะ ยันมีผู้อื่นล่ะเขามีมักใส่มองแล้วเขา ใส่ ไฟผ้าสอดเอาล่ะปลาแล้วมันหมดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเนาะ เฮาก็บ่ลอยมื้อนี้ถือว่า เมื่อยทั้งเมื่อยทั้ง ม่วนแน่นอนนึงเนาะทั้งหิวข้าวบ่มีปลาจักโตก็บ่มีเลยพี่นี้ เอาทุกคนอดทนต่อไป ลอยได้เลยปลาตัวหนึ่งทุกคนเลย ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งโอ้หักได้ตัวหนึ่งทุกคนเลย เอายังอีกโดนทุกคน ลอยเพิ่นกำลังงมปลาอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ หักได้ตัวหนึ่ง มาสองคนก็บ่ลอยมื้อนี้ อ๋อใส่มอง ขึ้นภูขึ้นผาเมื่อยพอสมควรนะทุกคนทุกคนเลย น้ำตาดก็งามทุกคนเลย ย้ายจุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนจุดเรื่อยๆบ่มีปลา จักเป็นหยังบ่มีจักโตเลยปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่เจาะบ่ลอยเพิ่นกำลังใส่อีกแล้วเนาะ บ่ได้ปลาจักโตเลยพี่น้อง เมื่อยพี่น้องขึ้นภูขึ้นผาพี่น้อง ง่ายจุดพี่น้อง ต้องได้ปีนขึ้นภูตัวนี้แหล้วพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งธรรมชาตินำกันพี่น้อง เมื่อยทุกคนเลย ขึ้นภูขึ้นผาวันนี้เมื่อยดิ ก็คือปลานั่ง อยู่ธรรมชาติน้ำตก กูแล้วได้ขึ้นเทิงกูแล้ว ปีนขึ้นน้ำตกอีกแล้ว อ๋อเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยน้ำตกทุกคน เมื่อยทุกคน เดี๋ยวนะ เมื่อยทุกคน ย่างขึ้นภู ขึ้นน้ำตกทุกคนคุณแล้วย่างมาจุดคุณทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคน ย่างขึ้นมาทุกคน ย่างขึ้นมาย่างขึ้นมาขึ้น ขอบคุณทุกคนเลย เมื่อย เมื่อยเลย จุดสุดท้ายเนาะ บ่มานมื้อนี้บ่ได้ปลาโอ้ย บ่ลอยเพิ่นทุ่มเทขนาดแต่ก็ยังบ่ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ อู้หนาวก็หนาวเมื่อยก็เมื่อยเกือบตายพี่น้องเอ้ย โอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังพาพี่น้องเบิ่งธรรมชาติเอ้าธรรมชาติเบิ่งธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ลอยไปทางใดน่ะ บ่ลอยล้างหน้าล้างตาก่อน บ่ได้ปลาจักโตมื้อนี้น้องเมื่อย บ่ลอยเพิ่นทุ่มเทขนาดแต่ก็ยังบ่ได้ปลาเนาะ เอาละทุกคนหลังจากที่เฮากับเบาลอยได้มาแต่ใส่หมอง แล้วก็ย่างมาฮอดจุดพักจุดที่เฮาสินั่งกินข้าวนำกัน เมื่อยพอสมควรพี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่มี แล้วก็ได้เก็บผักกูดมาเก็บ ผัก ใบหญ้ามา กิน กับแจ่วนี่แหละ เฮ็ดได้สาวบ่มีปลาเด้ บ่ปึกก็ดังไฟแบ่งเวียกกันทุกคนเลยบ่ลอยเพิ่นก็สิไป อ่า เดี๋ยวบ่ปือสิพาทุกคนเก็บผักเลย เก็บผักกูดนำกันทุกคนนะ บ่มีปลา หากินมื้อนี้หมด ปลาจะไปทางใดหมดอยู่ห้วยนี่ก็ ยากเลย หาเก็บผักกูดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้กินข้าว เดี๋ยวทุกคนผักกูดมีแต่งามๆทุกคนนะ นี่ทุกคน ผักกับผักกูด อาหารของเรา บ่มีปลาทุกคนเลยประมาณ ปลาแถวห้วยก็หมดจักไปใส่หมด หากินก็ยากลำบากเลยนิดนึง เนี่ย
เดินจาก
น้ำบ่กองบ่
เออ ตาเลยเดินจาก ตัวเดินเดินดวกแบบคนดักก็
อ่ะนะ จ้าได้ชูเลย จ้าเลยเจอ
มากินข้าวนำกัน
เตียงเรียนเลยเตียงข้าวมันก็ไปมาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเลย
เราอยู่ด้วย
มาเด้อกินข้าวกินน้ำจะปลาน้ำลูกหลานเด้อ จบแล้ว
เสียหายเลย
แป๊บเดียว อืม
ดูด้วย
มาทุกคนกินข้าวอยู่ป่าทุกคนนะ ครับในใบหนึ่งโมง
มองตะเป๊ะหรือมองเตะ
อืมโอ้กระปูปูนี่ยังไม่ทันสุกเลยเนาะเอาละทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำจำปาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยบัดนี้เราก็สิเดินทางกลับแล้วทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนพาพี่น้องหาอยู่หากินเข้าป่าบางทีการเข้าป่าก็ได้แน่บ่ได้แน่ทุกคนเลยอิงตามโชคทุกคนเลยเฮาก็บ่ซีเรียสเพราะว่าเฮาได้เคยเข้าไปแล้วได้เคยเข้าป่าหาอยู่หากินแล้วบ่ไปบ่ได้ทุกคนต้องได้ไปทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่เข้าติดตามรับชมคลิปของบ่าวปืบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวปืบคนคนหากินเด้อทุกคนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปต่อไปทุกคนสำหรับมื้อนี้สบายดีทุกคน